ไงทุกคนเป็นยังไงกันบ้าง เราไม่ได้เจอกันนานเป็นปีเลยเนาะ หายไปเลยกับช่อง YouTube เรา จริงๆวันนี้ก็อยากจะมาบอกเกี่ยวกับช่องเราเหมือนกันนั่นแหละนะ เราก็อยากจะมาบอกไว้ว่า เราก็ไม่ได้ทำ YouTube อย่างจริงจังแล้วนะทุกคน คือเราแบบว่า เราจะไปจริงจังกับชีวิตตัวเราเองดีกว่านะ ในเรื่องการงานและการเรียนเนาะ เลยเราเลยคิดว่าอ่า YouTube เนี่ยเป็นงานอดิเรกแล้วกันเนาะ คือเราก็จะไม่ทิ้งช่องไปไหนหรอก ก็คืออารมณ์ประมาณว่าคือยังเอาไว้ ยังแบบทำคลิปลง แต่ทำเป็นงานอดิเรกนะ YouTube เนี่ย เออ เราก็จะลงในสิ่งที่เราชอบและเรารักและเราประทับใจนะคะ อย่างพวกแบบหนังสือการ์ตูน ฟิกเกอร์ อะไรอย่างนี้ หรือแบบว่าการมาจับเข่าคุยกันเรื่องอนิเมะ วงการอนิเมะอะไรนู่นนี่นั่นเนาะ เอาว่าเป็นความชอบที่อยากทำก็ทำเป็นงานอดิเรกเนาะ เพราะว่าเราคงไม่ได้มีเวลาแบบจริงจังกับ YouTube เหมือนคนอื่นๆที่เป็นยูทูบเบอร์จริงๆอะ อืม คือมันก็จริงอย่างที่เขาว่ากันว่า คือถ้าใจไม่รักทำต่อไปยังไงก็ไม่รุ่งเนาะ อืม เอาเป็นว่าวันนี้เราก็มาบอกแค่แค่นี้แหละ <laughs> นะ จริงๆก็อาจจะไม่กระทันหันหรอก เพราะว่าเราหายจากช่องไปนานมาก ทุกคนก็น่าจะรู้ว่าเราอาจจะไม่ได้ทำแล้ว แต่เราจะทำเป็นงานอดิเรก คือแบบว่าไว้แบบรีวิวของที่ซื้อมา มังงะ ฟิกเกอร์ อะไรอย่างงี้ดีกว่า จะได้ทำในสิ่งที่ชอบด้วย ก็วันนี้ก็ไปแล้ว ไว้เจอกันคลิปหน้านะ บ๊ายบาย ไว้เจอกัน อาจจะมีการถ่าย vlog เล็กๆน้อยๆให้ดู ก็รอติดตามเอาแล้วกันเนาะ ถือว่านานๆทีมาเนาะ ไม่ได้แบบว่าลงคลิปถี่เป็นอะไรขนาดนั้น แล้วเจอกันทุกคน